ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ด
สวัสดียามค่ำคืนค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับน้องปิ่นอีกแล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้อยู่คนเดียวค่ะ อยู่กับคุณหมอค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งทางบ้าน
บอกแล้วนะคะว่าเราสองคนจะมายึดครองชุมทางฮอตโชว์ค่ะ
อ่า
ตอนนี้คุณ
เมนหลักเป็นเมนหลักเลยวันนี้
นกบริพันธ์ยังไม่กลับมานะคะ อาจจะเจอน้องปิ่นค่อนข้างหลายเทปนิดนึงนะคะวันนี้นะคะน้องปิ่นก็ได้รวบรวมคำถามมาหาคุณหมออีกแล้ว
<laughs> มีคำถามอีกแล้วมา
คำถามสำหรับสาวๆเป็นหอบมาเยอะมาก
อือหือ
คำถามนี้นะคะ เชื่อว่าสาวๆที่ยังไม่นอนเนี่ยหูตั้งแน่เพราะว่าเกี่ยวกับผิวพรรณ
ผิวพรรณ
เกี่ยวกับสิวเอยอะไรเอยเพราะว่าผู้หญิงสมัยนี้เราต้องแต่งหน้าถูกไหมเราใช้ชีวิตประจำวันโดยไม่แต่งหน้าไม่ได้หรอกอย่างน้อยก็ต้องรองพื้นและกันแดด
อืม อื ม อือหืออือหืออือหือ
และทีนี้มันก็เกิดสิวเกิดหมองคล้ำอย่างเงี้ยคุณหมอ
อ่าเออเออเออครับผม
แล้วมันมีสมุนไพรตัวไหนไหมหรือวิธีไหนไหมคะที่จะทำให้สาวๆเนี่ยผิวพรรณดีเปล่งปลั่ง
แบบแผนไทยเนาะ
เอาแบบแพทย์แผนไทยค่ะ
ทีเนี้ยอธิบายก่อนพวกสิวเนาะ
ค่ะ
สิวมันก็จะมีเกิดตามอายุ มีช่วงอายุเนาะที่จะเกิดเป็นเรื่องของระบบฮอร์โมนก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองก็เกี่ยวกับเรื่องของความสะอาดต่างๆเพราะฉะนั้นจะแยกออกเป็นหลักการง่ายๆสองตัวก็คือภายในกับภายนอกแล้วก็กลุ่ม
มันเป็นกรรมพันธุ์ด้วยไหมคุณหมอสิวเนี่ย ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยแวดล้อมอายุหรือว่าเกิดจากพฤติกรรมถ้าเกิดจากภายใน สิวที่เกิดจากภายในมันจะมีเรื่องบอกตำแหน่งด้วยนะ
ใช่ไหมคุณหมอนี่ค่ะคาง
นี่กำลังประจำเดือน
อันนี้กำลัง คุณหมอถูกต้อง คุณหมอเก่งอะ
ใช่ประจำเดือนเพราะตรงนี้จะบ่งบอกใครที่มีพวกสิวตรงเนี้ยนะ
คือประจำเดือนเหรอคะ
เขาเรียกว่าระบบเลือดประจำเดือนถ้าเป็นผู้หญิงนะ เนี่ยใต้คางพวกเนี้ยกำลังเมนจะมาอาจจะเมนจะมาหรืออาจจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าเลือดที่เกี่ยวกับประจำเดือนเนี่ยไม่ปกติ
เฮ้ย ค่ะ มันจะขึ้นตามนี
มันก็จะขึ้นตามพ้วกนี้
อะไรถ้าไม่ใช่ผู้หญิงเหรอคะแล้วขึ้นตามเนี้ยของผู้ชายมันบ่งบอกอะไรบ้างไหม
ก็บ่งบอกเกี่ยวกับเรื่องของระบบลำไส้ได้พวกเนี่ยใต้คางภายใน
สำหรับภายใน สำหรับภายใน
ถ้าหน้าผากนี่ ขึ้นตรงนี้ลำไส้ไม่สะอาด เนี่ยถ้าตรงนี้ลำไส้ไม่สะอาดเพราะฉะนั้นสิวที่เกิดขึ้นตรงหน้าผากพวกนี้นะ
ค่ะ
กินของทอดเยอะ
ค่ะแล้วทุกคนเชื่อไหมว่าคุณหมอข้างในคงสะอาดมากอ่ะเพราะคุณหมอหน้าใสมากแก้มเหรอคะคุณหมอ
เอาละ แก้มนี้ก็จะเป็นพวกตับ ครับตรงช่วงเนี้ยกลุ่มตับเพราะฉะนั้นคนกลุ่มที่มีภาวะกลุ่มพวกน้ำตาลในเลือดหรือเบาหวานเนี่ยตรงนี้จะออกคล้ำๆดำๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าหน้าทั้งใบหน้าเนี่ยมันเกิดเขาเรียกว่า เหมือนคล้ายๆฝ้าแต่มันไม่ใช่ฝ้านะมันหมองๆ
ค่ะ
อันนี้จะเป็นพวกไม่ใช่อะไรนะราศีตกนะ <laughs> เดี๋ยวจะบอกว่า
ไม่ได้โดนอะไรครอบนะ
ไม่ได้โดนอะไรเข้ากำลังบ่งบอกของพวกระบบไหลเวียนเลือดที่มันไม่ดีพวกนี้คือพวกโลหิตที่เลือดเสียมันก็มีหลายรูปแบบเนาะแต่ว่า
อืม
อธิบายคร่าวๆก็คือระบบเลือดมันเริ่มผิดปกติระบบไหลเวียนเลือดมันเริ่มผิดปกติ
ค่ะ ก็เหมือนอย่างสาวๆอย่างเงี้ย
หน้ามันจะหมอง
ก่อนเป็นประจำเดือนของคุณหมอมันจะคล้ำเกี่ยวไหมคะ
ๆเกี่ยวครับผมเกี่ยว
ใช่ไหมเพราะหนูอ่ะเวลาก่อนที่จะเป็นประจำเดือนนะสาวๆทุกคนแหละ
หน้ามันจะคล้ำๆหมองๆนั่นแหละอ่ะฮะนี่ก็คือแสดงว่าเริ่มสังเกตเป็นแล้ว
มันจะคล้ำแล้วผิวมันจะหมองยังไงก็ไม่รู้อ๋อเนี่ยคือเหตุผล ใช่หนูรู้สึกว่าหนูดำอะไรอย่างเงี้ยในช่วงนั้น
นะเห็นไหม มันก็จะบอกเราว่าเฮ้ยระบบไหลเวียนไม่ดีเพราะกลุ่มตรงเนี้ยเวลาหมอไทยไม่ใช่หมอผีหรือไม่ใช่แบบว่าหมออะไรนะเขาเรียกว่าบางคนเรียกว่าอะไรนะ ทำนายอะไรหรือมองเสร็จปุ๊บเอ้ยตรงได้ถูก
อ๋ อ
มันมีหลักการ มันมีหลักการหรือมันมีวิธีมอง
ไม่ใช่หมอดูนะคะ
ไม่ใช่หมอดู
อันนี้คือคุณหมอแพทย์แผนไทยนะคะ
ใช่เขาก็จะมองดูหน้ามองดูตาบางคนแบบผมก็ไปมองดูเอ๊ะเป็นยังไงพวกหาว่ากลายเป็นหมอขี้หลีทั้งนั้นจบเลย
สวยไหมคะ เปล่าเขาสังเกตการให้เธอนะคะ
ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาคุยกันว่าเรามีวิธีการรักษายังไงบ้างนะคะช่วงหน้าค่ะช่วงที่แล้วนะคะเราคุยกันถึงอาการเรื่องสิวเรื่องหน้าหมองคล้ำนั่นนู่นนี่
ครับผมครับ เรื่องสิวหน้าหมอเห็นไหมมันเป็นเรื่องระบบเลือดลมหมดเลย
ใช่แล้วยิ่งวัยหนูเนี่ยโอ้โห คุณหมอเอ
เด็กๆเนี่ยนะสมัยเนี้ยนะ
้ยใช่ค่ะใช่
น้องปิ่นไปดูเด็กๆสมัยเนี้ยนะส่วนใหญ่อะผิวไม่ค่อยผ่องใสกันเท่าไหร่
ใช่ค่ะเพราะอะไรอะคะเพราะมลภาวะหรือเปล่าหรือว่า
มลภาวะสุดแต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยสักประมาณสัก 70-80% เนี่ยมาจากอาหาร
ที่ทานเข้าไป
ที่ทานเข้าไปถูกต้องครับผมนอกนั้นก็คืออาจจะแต่งหน้าเพื่อกลบแล้วก็อาจจะเป็นถ้าเป็นช่วงวัยรุ่นก็ต้องไปดูอีกว่า มีเขาเรียกว่าเป็นช่วงฮอร์โมนหรือเปล่าแล้วมันมีหลายปัจจัยอย่างที่บอกว่าการดูผิวพรรณเนี่ยมันมีหลายปัจจัย
ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็ถ้ากลุ่มสูงวัยขึ้นมาหน่อยหรืออายุ เนี่ยประมาณเนี้ยเริ่มขึ้นมาหน่อยสัก30เดี๋ยว30จะเริ่มพบปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฝ้าระบบฝ้ากระเนี่ยพวกเนี้ยก็จะขึ้นมาแต่อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวนี้มันมีวิวัฒนาการทางด้านวิทยาศาสตร์มากขึ้นเขาก็จะใช้ครีมใช้อะไรต่างๆซึ่งสามารถฟื้นฟูผิว
ค่ะ ฝ้ากระ ค่ะ ค่ะ
ภายนอกได้
แต่ก็คืออันนี้ต้องดูดีๆเลยเพราะตอนนี้ครีมอ่ะเยอะมากคุณหมอแล้วแข่งกันผลิตแล้วเราไม่รู้ที่มาที่ไปยิ่งในบางแอปอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ๋อ อือหือ
ผลิตกันโอ้โหจ้างคนมารีวิวสุดท้ายหน้าพังแพ้อะไรอย่างเงี้ยก็ต้องดูดีๆด้วยเนาะ
หน้าพังอ๋อ อันนี้ก็ต้องดูดีๆใช่ครับผมแต่ก็อย่างที่บอกว่าอันนี้เรามันเรียกว่าคนละสายทางเนาะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
เราเป็นหมอ หมอธรรมชาติเพราะนั้นเราก็จะดูในรูปแบบของธรรมชาติผลิตภัณฑ์ที่หรือสมุนไพรที่ใช้ประเทืองผิวภายนอกก็จะมี
ค่ะ ค่ะ
แต่อาจจะไม่ใช่โหโดดเด่นเหมือนกับกลุ่มของสารต่างๆที่เป็นกระบวนการครีมสมัยนี้เนาะที่มันมี
ค่ะ
เทคโนโลยีต่างๆที่ดีต้องยอมรับเนาะแต่ในกลุ่มของวิชากลุ่มการแพทย์ที่เป็นการแพทย์ธรรมชาติเนี่ยไม่ว่าจะไทยจีนแขกทั้งหลายเนี่ยเขาจะพูดถึงอย่างที่บอกคือระบบเลือดลมเพราะนั้นเวลาคนไข้เข้ามาเขาจะดูจับชีพจรไหมแหมหมอมาแมะหน่อยสินะดูหน้า
ค่ะ อืม อ๋อหมอแม่หนูเคยได้ยินหนูเคยได้ยิน
ขอแมะดูหน่อยสินะเป็นยังไงบ้างมันลักษณะเดียวก็คือศาสตร์เดียวกับคล้ายๆของการดูโหงวเฮ้ง
อ
นะครับหน้าผากเป็นยังไงแต่เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้แล้วน้องบิน
ื ม ทำไมอ่ะอ๋อใช่ไหม
เดี๋ยวนี้ดูไม่ได้
สังคมมันเปลี่ยนไปอ่ะเขาก็จะมองเราว่าแบบมองอะไรอ่ะทั้งที่เราอ่ะไม่ได้
ใช่ครับผม ไม่ใช่ดูไม่ได้นี่เพราะว่าเดี๋ยวนี้หน้าตาบล็อกเดียวกันหมด
อุ้ยคุณหมอเว้นหนูไว้คนหนึ่งได้ไหม หนูไม่อยากเหมือนใคร
มัน ได้ครับ
นะคะอ่ะแล้วทีเนี้ยสมุนไพรที่สามารถรักษาได้เอาแบบไม่กินก่อนดีกว่าเอาแบบยังไม่
เอาแบบภายนอกก่อน
เอาแบบมีอะไรบ้างที่มันขัดหรือพอกหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นสมุนไพร
นี่ ตัวนี้เลย เคยเห็นพม่าไหม
ที่ทำเป็นดาวเหรอคะ
พม่าผิวดีไหมถามนี้ก่อน
พม่า สาวพม่า
พม่าผิวดีไหม
สาวเวียดนามสำหรับหนูคือผิวดีมาก
พม่าผิวดีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก่อนนอนเขาจะแหมมี
นั่นน่ะมันคืออะไรอ่ะดินสอพอง
มัน ไม่ใช่ดินสอพองมันคือเขาเรียกว่าธนาคา
ธนาคาแล้วมันหาจากไหนได้อ่ะ
มันหาจากไหนได้อันนี้ก็เป็นเศษเป็นแหล่งอันนี้เขาเลยนะที่เขาเอาต้นมันเป็นต้นไม้เป็นเหมือนเป็นแก่นไม้เป็น
ค่ะ อืม
เหมือนต้นนะเป็นเถาเป็นต้นของเขาเนาะแล้วเขาก็จะเอามาขูดเอามาบดเนาะบางคนก็ผสมกับดินสอพองก็มีแล้วก็เอามาโปะหน้าแต่ก็จะใช้สดๆได้เลยเขาจะมีขายอยู่ตาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไป เนี่ยไปทางเหนือแล้วออกไปซื้อทางโน้นเขาจะมีหูขายเยอะแยะเลยว่าเป็นเขาเรียกว่าต้นธนาคา
อืม ช่วยเรื่องสิวเหรอคะหรือว่าผิว
ช่วยเรื่องผิวพรร
อืม
ณให้ผิวพรรณกระจ่างเพราะนั้น เราจะบอกสาวพม่าเนาะผิวดีเขาใช้แป้ง
ใช่สาวว่าสวยนะคะอ่ะถ้าเรื่องสิวเราคุณหมอใช้อะไรได้บ้างอะ
นะแต่ ถ้าเรื่องสิวนะสิวเนี่ยลดการอักเสบง่ายๆเขาจะใช้กลุ่มที่เรียกว่าขมิ้นชันหรือ
อืม
มังคุดมันจะมีความฝาดแล้วมีการฆ่าเชื้อสิวเกิดจากเขาเรียกว่าแบคทีเรีย
มังคุด ค่ะ
ชนิดหนึ่งรูปแบบหนึ่งเนาะมันก็เกิดขึ้นมันก็จะมีเกิดขึ้นนะอันนี้คือเกิดจากสิ่งสกปรกภายนอกก็จะมีเขาเรียกว่าเจลแต้มสิวครีมแต้มสิวต่างๆ
อื ม อืมนะคะอันนี้ก็จะเป็นยาสมุนไพรภายนอกเดี๋ยวช่วงหน้าภายในกินอะไรได้บ้างมีไหมนะคะเจอกันช่วงหน้าค่ะ
ภายใน
ช่วงที่แล้วนะคะเราพูดถึงการดูแลแบบภายนอก
อือหือ
แบบไม่กลืนกินเข้าไปนะคะช่วงนี้ขอแบบกลืนกินค่ะคุณหมอ
ไม่กลืนกินเข้าไป กลืนกินหรือเก
สมุนไพรตัวไหนบ้างที่มันทานเข้าไปแล้วดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันช่วยเรื่องสิวช่วยเรื่องผิวพรรณมีไหมคะ
อย่าพูดเรื่องอย่าเพิ่งเป็นเรื่องสิวเรื่องผิวเอาผิวพรรณก่อนเพราะนั้นโดยแง่มุมของกลุ่มการแพทย์ทางเลือกหรือการแพทย์ธรรมชาติการแพทย์ตะวันออกการแพทย์แผนไทยจริงๆก็ให้ดูแลเกี่ยวกับเรื่องของระบบเลือดเพราะนั้น
ได้ค่ะ
สิ่งหนึ่งที่แสดงออกทางผิวหนัง
ค่ะ
นะรูปแบบอะไรต่างๆระบบเลือดต่างๆที่ เลือดมันต้องไปเลี้ยงตาม กล้ามเนื้อใช่ไหมภายนอกเพราะนั้นเมื่อผิวมันไม่สวยผิวไม่เดียนหน้าหมองคล้ำมีสิวฝ้ามีกาเกิดขึ้นพวกนี้เขาก็จะไปมองเรื่องของการบำรุงเลือดบำรุงโลหิต
ค่ะ
แล้วสมุนไพรอะไรล่ะที่ช่วยเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงโลหิตได้จริงๆมีเยอะนะครับแต่ในที่นี้ใช้ในกระบวนการที่เรียกว่า ฟอกเลือด
อืม
ฟอกเลือดคืออะไรฟอกต้อง
ดูน่ากลัว
ฉีดเข้าไปโอ้จะต้องไปทำยังไง
ดูแบบต้องไปโรงพยาบาลเท่านั้นทำเองไม่ได้นะคะ
นะใช่ดูหนุ่มต้องไปโรงงานนี่กลุ่มยาฟอกเลือดก็คือกลุ่มยาที่มีฤทธิ์หรือมีสรรพคุณเปรี้ยวเป็นพื้นฐานถ้ายกตัวอย่างเปรี้ยวแล้วฟอกเลือดได้ก็เป็นกลุ่มของพวกมะกรูดมะนาวใบ มะขามใบส้มปืล่อย
อ ม
นะแล้วก็จะมีส้มกุ้งมีเยอะแยะไปหมดเลยเป็นกลุ่มของสมุนไพรที่ใช้ในกระบวนการฟอกเลือดเนาะแต่ส่วนใหญ่ถ้าเราเป็นคน
ค่ะ
ชาวบ้านธรรมดาเนาะเราก็ไม่รู้หรอกว่าจะฟอกเลือดด้วยอะไรเราก็ใช้ง่ายๆเลยก็คือที่หาได้นะก็คือมะกรูดเนี่ยแหละมะกรูดมะนาว
มะกรูด
นะมะกรูดมะนาวเนี่ยมันจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของล้างระบบหลอดเลือดล้าง
ค่ะ
เขาเรียกว่าเลือดต่างๆการฟอกเลือดมันคืออะไรความเปรี้ยวมันเพิ่มน้ำ
ค่ะ
ในระบบเลือดนะพอมันเพิ่มน้ำในระบบเลือดก็คือเหมือนเพิ่มออกซิเจนให้เลือดให้เลือดมีออกซิเจนมากขึ้นให้เลือดจากที่มันหนืดมันไม่ใส
อืม
มันมีน้ำมันมีปริมาณมันมีการไหลเวียนเพิ่มขึ้นนะครับอาจจะใส่กลุ่มเขาเรียกคำฝอยลงไปนิดนึง
ค่ะ
จะช่วยบำรุงเลือดบำรุงโลหิตครับแบบง่ายๆพวกเนี้ย กินช่วยเกี่ยวกับเรื่องของทั้งระบายท้องฟอกเลือดฟอกโลหิตเคยพูดไปแต่ต้องตัวของมะกรูด
ค่ะ ค่ะ จริงๆอ่ะทุกอย่างมันเหมือนสัมพันธ์กันหมดเลยนะคุณหมอ
สัมพันธ์กันหมด
พอเหมือนข้างในดีเรารับประทานอะไรดีๆเข้าไปมันก็ออกมาแบบดีๆอ่ะ
นะทีเนี้ยเสร็จปุ๊บภายในมันจะมีภายนอก
ค่ะ
ภายในเราต้องดูแลระบบเลือดล้างหลอดเลือดอยู่บ่อยๆรักษาระบบเลือดทีเนี้ยเลือดมันมีความสำคัญมันมีเราก็ต้องเข้าใจถึงที่มาเลือดที่มันจะเสียมันจะไม่ดีได้ก็มาจากการรับประทานอาหาร
ค่ะ
สุดท้ายเดี๋ยวเราต้องมาเลือกปรับรับประทานอาหาร
อืม
เนาะปรับรับประทานอาหาร
ค่ะ
ดูแลระบบเลือดแล้วก็ไปประสะผิวภายนอก การกระทำผิวภายนอกอย่างที่บอกขัดผิว
ขัด แต่ว่าขัดบ่อยก็ไม่ดีใช่ไหมคุณหมอ
ขัดบ่อยก็ไม่ขัดได้
มันจะไปทำให้ผิวบางหรือเปล่า
ไม่ไม่
ไม่ใช่ไหม
ไม่ครับเพราะเวลาการขัดผิวเนี่ยมันขัดแค่เซลล์ผิวหนังกำพร้า
ค่ะ
ซึ่งเซลล์หนังกำพร้ามันจะผลิตได้อยู่ในรอบของเขาไม่ใช่ขัดโอ้โหเอาซะอยากจะเอาขาวถลกออกมา
ไม่คุณหมอแล้วอย่างเงี้ยขัดด้วยเกลือได้ไหม
ไม่ใช่แบบนั้น เกลือได้
เกลือเพราะว่าหนูอะ
เราเคยพูดไปแล้วว่าเรายังเคยพูดถึงเรื่องของเกลือขมิ้น
อ่า
มีการทำเกลือขมิ้น
ผสมกันเหรอคะ
ทำผสมกันก็ได้หรือเป็นรูปแบบของเขาเรียกว่าไปทำให้มันอิ่มตัวคือต้มน้ำขมิ้นแล้วเอาเกลือใส่ลงไปให้มันอิ่มตัวแล้วเกิดเป็นผลึกเกิดขึ้น
อืม ค่ะ คุณหมอแต่หนูว่าเคย พอกตัวด้วยขมิ้นค่ะแล้วมันล้างไม่ออกมันหนูตัว
มันจะเหลืองเหลืองเลยใช่ไหม
หนูเป็นมนุษย์ต่างดาวมะนาวต่างดุดเลยท่านผู้ชมค่ะมันล้างไม่ออก มันล้างไม่ออกค่ะ
<laughs> แสดงว่าอันนั้นใช้แบบสด
ใช่ค่ะ
แล้วก็แบบทั้งตัว
ก็ หน้าเหลืองเลยไปมหาลัยเพื่อนก็แบบเป็นอะไรป่วยหรือเปล่าเปล่าพ่อขมิ้นมานะคะช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรามาพูดถึงแผ่นหลังกันบ้างหลายๆคนเป็นสิวที่แผ่นหืลังใช่ไหม
อ่า อ ม
นะคะยิ่งอากาศแบบนี้นะคะร้อนมากยิ่งร้อนยิ่งมีเหงื่อยิ่งมีเหงื่อยิ่งทำไมเป็นสิวนะคะช่วงหน้ามาพูดคุยกันเรื่องนี้ค่ะเราคุยเรื่องสิวบนใบหน้าความหมองคล้ำบนใบหน้าทีนี้มาพูดถึงผิวมาพูดถึงหลังบ้างหลังนี่ก็ปัญหาเยอะเหมือนกันที่หลายๆคนเป็นนะคะยิ่งวัยรุ่นอ่ะน้องปิ่นเห็นว่า
ใบหน้า หลัง อือหือ อือหือ
คนเป็นสิวที่หลังเยอะมากโดยเฉพาะผู้ชายก็ไม่รู้ทำไมถึงผู้ชายถึงเป็นสิวที่หลังเยอะมากมันเกี่ยวกับฮอร์โมนไหมคะหรือว่าเกี่ยวกับอะไร
อืม อืม เกี่ยวเลยครับผมเกี่ยวกับอะไรรู้ไหมมันไม่ถึงไม่มีคนขัดให้
โสดค่ะ โสดค่ะพร้อมไปขัด
มันไม่มีคนขัดให้มันไม่ถึง
พร้อมไปขัดให้เลยค่ะ นะคะ
<laughs> ไม่ถึง
คุณหมอจริงๆก็คือ
เอาจริงๆ
<laughs> ทีหลังก็อาบน้ำกันให้มันสะอาดหน่อยเนอะหนุ่มๆ
แล้วผู้ชายนิสัยอะนะ แหม
พูดภาพบอกแป๊บเดียว
เร็วใช่ครับ
เร็ว
เร็วไหมตากล้อง
สัดแป๊บเดียวเสร็จ
ไม่อาบด้วยบางที
อย่าได้ถอดเสื้อนะคะคุณหมอข้างหลังเป็นแผนที่เลย
นะครับ บางทีไม่ถึงไงบางทีอาจจะไม่ถึงเนาะแล้วก็ผู้ชายจะไม่เหมือนผู้หญิงนะ
อืม ค่ะ ค่ะ
ทำไมผู้ชายถึงมี กลุ่มข้างหลังเยอะกว่าเพราะว่าบางเขารีดเร็วหน้าอย่างเดียวหลังไม่ได้ดูอะนะครับเพราะนั้นกลุ่มพวกแล้วผู้ชายไม่ค่อยดูแลตัวเองต้องยอมรับนะ
อืม สมมุติพอเรามีหลัง
มีปัญหา
มีสิวที่หลังแล้วมันรักษายังไงได้บ้างคะวิธี
จริงๆการรักษาก็คือส่วนใหญ่พวกเนี้ยถ้ามันไม่ได้เกิดการอักเสบหรอกแต่มันเกิดจากการที่เราไม่ถึง เนาะผู้หญิงอ่ะไม่ได้นะผู้หญิงเขาจะมีอะไรนะแปรงไหม
ค่ะ อ๋อใช่คุณหมอเป็นแปรงแล้วก็เป็นหัวแบบ
มันจะถึง เขาเรียกว่าเหมือน
แปรงหวีหวีโฟมโฟมอ่ะ
ใช่เขาจะอย่างนี้แต่ผู้หญิงบางคนก็ไม่มีนะบางคนก็ไม่ได้ไอ้นี่นะผู้หญิงบางคนก็ใช่ว่าจะ
ขัดข้างหลัง
ทุกคนนะยกเว้น
อย่างหนูอ่ะถ้ายกตัวอย่างเหมือนหนูนะหนูว่าไม่ได้ใช้เลย
ถึงไหมแล้วเรา
แต่หนูไม่เป็นสิวหนูว่าก็เลยสงสัยว่าการไม่เป็นสิวของหนูอ่ะเพราะบางทีหนูก็ไม่ได้สะอาดอะไรมากมายคุณหมอ
อ้าวตายแล้ว
หมายถึงว่าบางทีเราเหนื่อยมากเราก็ไม่ได้ล้างหน้าอาบน้ำเลยแต่ว่าเป็นคนที่ไม่เป็นสิวอุ้ยคนอื่นรู้
ไม่ได้ล้างหน้า เอาตายแล้ว
ตายละโป๊ะโป๊ะ
ตายแล้วตายแล้ว
เพราะว่าบางทีหนูก็ไม่เป็นสิวหนูก็เลยสงสัยว่ามันเกี่ยวกับฮอร์โมนหรือเปล่าหรือกรรมพันธุ์ของเราพ่อแม่เราไม่เคยเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะ ด้วยครับส่วนหนึ่ง เลยครับผมก็อย่างที่บอกว่า ผิวหนังของเรามันก็จะมีกลุ่มของแบคทีเรียเนาะนะครับกลุ่มพวกนี้มันก็จะช่วยเกี่ยวกับเรื่องของ
ค่ะ
ผิวอยู่แล้วพูดง่ายๆเนาะแต่ถ้าเกิดทีเนี้ยมันเกิดการแพ้ต่างๆก็จะเกิดการอักเสบเกิดสิวเกิดต่างๆขึ้นต่างๆได้มากมายรวมถึงระบบภายในถ้าระบบภายในดีระบบภูมิต้านทานดีนะครับการขับถ่ายของเสียดีพวกนี้อาจจะไม่ได้คือมันไม่ได้ทุกคนไม่ได้หมายความว่าโอ้ทุกคนฉันจะต้องเป็นอาบน้ำฉันสกปรกฉันจะเป็นสิว มันจะมีแบบบางประเภทเนาะ
ค่ะ
นะครับว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปแต่บางคนที่มีปัญหาพวกนี้มากๆจริงๆนะครับแต่ต่อให้น้องปิ่นไม่ได้อาบน้ำวันเดียว2วันสิวก็อาจจะไม่ขึ้นหรอกแต่ถ้าเกิดเป็นปีๆก็ไม่แน่นะ
อืม
ใช่ไหมคือเราทำพฤติกรรมที่มันสกปรกไม่ได้ดูแล
แล้วกัน ค่ะ
บ่อยๆอย่างเงี้ยหรือกระบวนการกินต่างๆพวกนี้มันก็เกี่ยวกับเรื่องของระบบในร่างกายเหมือนกันทั้งหมดนะครับ
ค่ะ แล้วอย่างเรื่องเนี้ยมันเกี่ยวกับกรรมพันธุ์ไหมคุณหมอ
มีส่วนนะก็จะมี
เหมือนกับพ่อแม่ญาติปู่ย่าเราไม่เคยเป็นไม่ค่อยเป็นสิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่เป็นอะไรเงี้ย
ตัวหลักๆเลยอย่างที่บอกมันเกิดจาก1การรักษาความสะอาด
ค่ะ
2ก็คือช่วงอายุระบบฮอร์โมนเนาะอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ากลุ่มของพฤติกรรมเลยว่าเป็นสิวอาจ
อืม
จะไม่ใช่ทั้งหมด
อืม
นะครับแต่ตัวฮอร์โมนเนี่ยทุกคนทั้งหมดอยู่แล้วแน่นอนทุกคนจะมีปัญหาตอนเด็กอ่ะ ส่วนใหญ่แทบจะ 80-90% ยังไงก็ต้องมีสิวจะมากจะน้อยอีกเรื่องนึง
ค่ะ
เนาะในช่วงที่เรารักษาสุขภาพไม่ดีรักษาสุขภาพภายนอกเนาะต่างๆเราไม่ได้รักษาสุขภาพภายนอกแล้วก็ไม่ได้ดูแลด้วยความถูกต้องเนาะมันก็จะทำให้
ค่ะ
มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผิวพรรณตามมาในระยะยาวๆแต่เดี๋ยวนี้อย่างที่บอกไม่ต้องห่วงเลยเรามีวิทยา
จริงค่ะ และอยากจะขาวอยากจะขาวก็ไป
สามารถทำได้
drip ได้ฉีดได้ ซึ่งการ drip การฉีดเนี่ยคุณหมอว่าคุณหมอมีความคิดเห็นยังไง
เป็นทางเลือกที่ดีนะครับในศาสตร์การแพทย์บูรณาการเนี่ยการใช้
อืม
เราเรียกกลุ่มพวกนี้ว่ากลุ่มดริปวิตามิน
ค่ะ
นะครับก็คือการให้วิตามินเข้าที่ทางหลอดเลือดก็คือให้น้ำเกลือแหละนอนให้น้ำเกลือนะครับแล้วจะทำให้ร่างกายได้ดูดซึมสารอาหาร
ค่ะ
นะครับหรือวิตามินที่มีความจำเป็นกับร่างกายได้เร็ว เต็มเต็มได้เลยเพราะนั้นกลุ่มพอเราไปทำพวกนี้แล้วก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่น
ค่ะ ค่ะ
มีแรงในการสู้ในการทำงานต่อไป
แต่ว่าถ้าจะเอาอะไรเข้าร่างกายเป็นฝากนิดนึงเนาะความปลอดภัยนะคุณหมอเนาะเราต้องดูสถานที่ที่เราทำให้ดีด้วยคลินิกไหนมันดีไหมอะไรมันเข้าไปในร่างกายอ่ะมันอันตรายนะเป็นว่าเนาะเราต้องดูให้ดีๆเลยนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาตอบคำถามทางบ้านบ้างว่ามีอะไรใครส่งคำถามมาหาเราบ้างช่วงหน้าเรามาตอบคำถามกันค่ะอยู่ในรายการสมุนไพรในรายการแพทย์แผนไทยนะคะเราจะได้รู้จักสมุนไพรเยอะมากและได้ใช้แบบถูกวิธีด้วยนะคะแต่พอใช้แล้วเนี่ยใช้ซ้ำได้ไหมคุณหมอสมมุติว่าเราคั้นมันออกมาแล้วเนี่ยได้น้ำมันมาแล้วและอีตัวเนี่ยคุณหมอลองยกตัวอย่างสักอย่างได้ไหมที่มันยังสามารถเอากากเอาอะไรไปใช้ต่อได้อีก
ดูสถานที่ครับ อือหือ อืม ได้ครับ อืม อือหือ การเอากากเอาเราคั้นน้ำออกมาแล้วเหรอ
ค่ะไม่ได้แล้วเหรอ
หมดแล้วสิ
ไม่ได้แล้วเหรอ
ยกเว้นเอากากยกเว้นเราเอากากพวกนั้นน่ะไปใช้ภายนอกได้
ค่ะอืม
สมมติว่าเรา ทำกลุ่มอะไรดีอะตะกี้ยกตัวอย่างก็คือกลุ่มมะกรูดใช่ไหม
ค่ะ
แล้วมันก็จะเหลือกากใช่ไหมไอ้กากพวกนั้นน่ะไอ้กากที่เหลือบางอย่างเราก็สามารถไปใช้สระผมได้
อืม
ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราคั้นเราบีบออกมาแล้วก็คือสารสำคัญเนี่ยมันถูกสกัดออกมาแล้ว
ค่ะ
ได้ตัวสารสำคัญมาแล้วเนาะที่เหลือมันจะเป็นพวกกากเป็นพวกไฟเบอร์แล้ว เพราะนั้นถ้าเราจะเอาอันเนี้ยไปคั้นต่อหรือไปต้มต่อมันก็เหมือนเราต้ม หรือเราเอากากไปทำซ้ำเพราะฉะนั้นสารสำคัญมันจะน้อยแล้วมันหมด
มันก็หมด อ่ะอีกหนึ่งคำถามเกี่ยวกับการใช้ซ้ำนะคะของสมุนไพรนะคะจากพี่ตุ๋มนะคะพี่ตุ๋มถามว่าสมุนไพรแต่ละชนิดเนี่ยทำดื่มได้ครั้งเดียวแล้วทิ้งได้เลยเหรอหรือว่าจะทานใหม่ได้อีกไหมแล้วทานใหม่เนี่ยปริมาณเท่าเดิมได้หรือเปล่าหมายถึงว่าสมมุติว่าเราทานวันนี้ในปริมาณ
การใช้ซ้ำ อืม อืม หนึ่ง
100แล้วร่างกายสภาพร่างกายเรามันดีขึ้นแล้วเราอยากทานอีก
อ่าโอเค
สามารถทานเท่าเดิมได้ไหมหรือว่าลดลงดีกว่า
เอาตามหลักการเอาแบบนี้เนาะถ้าสมุนไพรนี้ไม่รู้ว่าเป็นสมุนไพรรูปแบบไหนนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็นรูปแบบยาต้มอ่ะผมยกตัวอย่างรูปแบบยาต้มก่อนยาต้มเนี่ยนะเขาจะมีกระบวนการหรือวิธีกิน
ค่ะ อาจจะกว้างๆ ค่ะ ค่ะ
นะเรียกว่ากินจนยาจืดนะกินจนยาจืดนั่นหมายความว่า
จนยาจิต
เราจะ มีสมุนไพรอยู่10ชนิดห่อนึงจัดมาไม่รู้แก้โรคอะไร
ค่ะ
ให้เราต้มกินเราก็จะไปต้มกินต้มน้ำที่หนึ่งต้มเคี่ยวหรือต้มอะไรก็แล้วแต่เนาะตามกระบวนการวิธีต่างๆกินน้ำหนึ่งแก้ว โดสสูงโดสแรกเรียกว่าโดสสูงเนาะ
ค่ะ
นะครับต้มครั้งที่สอง ความเข้มข้นเท่าเดิมกินเท่าเดิม ปริมาณเท่าเดิมแต่โดส หรือสารสำคัญที่ได้จะค่อยๆต่ำลงต่ำลงเพราะนั้นรูปแบบการต้มยาที่กระบวนการโบราณที่เขาให้กินบอกว่ากินจนยาจืดเป็นกระบวนการควบคุมโดสปริมาณยาไปในตัวอยู่แล้วนั่นหมายความว่าเมื่อคุณเป็นโรคต้มยาหม้อแรกโหเข้มข้นสูงเลยกินช่วงแรกๆได้โอ้โหได้สารอาหารเต็มที่เลย
ค่ะ
ได้สารสำคัญเต็มที่เลยกินไปเรื่อยๆมามันเริ่มจืดเริ่มจืดเริ่มจืดลงนั่นปริมาณโดสหรือยาก็ค่อยต่ำลงต่ำลงต่ำลงอันนี้เป็นภูมิปัญญาของหมออีกว่า การให้ยาในการรักษาโรคเอาบางคนบอกกินหม้อเดียวจบ
ค่ะ
ก็คือนั่นหมายความว่าถ้าเป็นเปรียบเทียบนี้มื้อแรกกิน3เม็ดต่อมาเหลือกิน2เม็ดเหลือ1เม็ดเนี่ย
ค่ะ
มีรูปแบบภูมิปัญญาที่เขาใช้เนาะกินจนยาจืดกินยาจืดแล้วหมดเอาไปทิ้งพอหรือโรคชนิดนี้ต้องกิน2หม้อ
ค่ะ
เพราะนั้นในกระบวนการทานก็จะมีกินตั้งแต่เข้มข้นไปจนยาจืดถ้าถามบอกว่าเอามา
ค่ะ
สามารถเอามากินได้ต่อไหมสามารถต้มทีเดียวได้เลยไหมก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าสมุนไพรที่เรารักษาเนี่ยเรามีวัตถุผสมอะไรกินต่อได้ไหมกินต่อได้
อืม ค่ะ
แต่ ความเข้มข้นหรือสารสำคัญก็จะน้อยลงการต่ำลงดีไหมการต่ำลงดีในกรณีที่ร่างกายมันเริ่มปรับสภาพได้แล้ว
ค่ะ
เราก็ต้องกินน้อยลงจนถึงหมดไม่กินแล้ว
อ
นะร่างกายก็จะมีการปรับสภาพแบบนี้แต่ถ้าเกิดว่าโอ้เรายังกินแต่เข้มๆกินเท่าเดิมกินมาเท่าเดิมก็เหมือนกับว่าเรากินโอเวอร์โดส
ืม อืม
การโอเวอร์โดสเนี่ยนะหรือกินที่มากเกินเป็นปกตินะครับก็จะทำให้ร่างกายเกิด ผลเสียได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ในการรับประทานสมุนไพรหรือการรับประทาน อาหารต่างๆควรมีการปรับเปลี่ยน พลิกไปตามความสมดุล
ค่ะ
ของร่างกาย
เราสามารถแพ้สมุนไพรได้ไหมคะ
เป็นไปได้ครับมีบางคนอาจจะแพ้กับตัวนี้ก็เป็นไปได้
อื ม ค่ะ
นะครับถ้าแพ้เมื่อรู้ว่าแพ้ก็ต้องหยุดบางคนกลัวจนถึงขนาดว่าเฮ้ยแพ้สมุนไพรแล้วไม่กล้าใช้เลยมีนะมีโอ้แพ้ตัวนี้แล้วไม่กล้าใช้เลยแต่ว่าส่วนใหญ่ที่จะแพ้สมุนไพรค่อนข้างน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดว่าแพ้เนี่ยก็จะต้องดูว่าสาเหตุเกิดจากอะไรหรือ
อืม
เหตุจากความแพ้แพ้เพราะเป็นภูมิเป็นเขาเรียกเป็นกรรมพันธุ์พึ่งแพ้หรือว่าแพ้เป็นประจำ
อืม
ประมาณอย่างเงี้ยนะครับผมเพื่อที่จะได้หลีกเลี่ยงแล้วก็เลือกใช้ได้ถูก
ก็ต้องเช็คตัวเองด้วยเนาะว่าตัวเองอะถูกกับสิ่งไหนนะคะแล้วก็วันนี้ได้ความรู้เต็มๆอีกแล้วขอบคุณคุณหมอมากๆเลยนะคะ
ใช่ถูกต้องครับ ขอบคุณครับยินดีครับผม
เช่นเดิมไม่ให้คุณหมอกลับมือเปล่าหรอกนะวันนี้น้องปิ่นก็มีน้ำดื่มมาฝากคุณหมอนะคะน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน
อ่า
and mineral water ค่ะคุณหมอั
อ๋อขอบคุณมากคร บ
แล้วก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะกระชายพาตาเทพทองค่ะคุณหมอั
ขอบคุณคร บนี
อันนี้ไม่มี่ขายนะคะท่านผู้ชมค่ะถ้าอยากได้นะคะ add ไลน์มาเลยนะคะที่ชุมทางฮอตโชว์นะคะแล้วก็มาคุยกันหลังไมค์คุณนกเจ็ดสีนะคะเขาบอกว่าให้คุยกันหลังไมค์นะคะทุกคนถ้าอยากได้นะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมออีกครั้งนะคะ
ครับนกเจ็ดสี อ่า <laughs> ขอบคุณครับ
เทปหน้าเราจะคุยอะไรกันฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะรักษาสุขภาพนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์